นี้ว่างครับ มาฝึกงัวกัน ฝึกให้มันเชื่อง ฝึกเอิ้นฝึกเชื่อง ตัวนี้กำลังเริ่มฝึกครับ ฝึกได้แล้ว ซูโม่ ซูโม่มา มาเร็วๆลูกมา นี่ครับ อุปกรณ์ฝึก ครับ ติดแล้วครับ แรกๆนี่เข้าใกล้บ่ได้เลย เดมือใส่ก็ย้าน เดมือใส่ก็แล่นหนีอย่างเดียว เข้าใกล้ก็บ่ได้ครับ เข้าไปเล่นนำเขาเรื่อยเรื่อยครับ ในคอก ทุกมื้อช่วงแลงครับ ครับ เกาให้เกาให้ เขาจำได้ครับ เขาจำได้ว่าพอยกตัวนี้ขึ้นแล้วสิเกาให้เขา ก็เลยเอิ้นเขาได้ มื้อนี้บ่ได้ออกเฮ็ดงานเลยมาฝึกงัวครับ ลองเบิ่งนะครับ ของสมาชิกของงัวของสมาชิกท่านใดที่ ที่บ่เชื่องนะครับ ลองเอาตัวนี้ไปฝึกเบิ่ง แล้วก็ลองจับลองเล่นลองบายกับเขา งัวทุกตัวของผมจะเอิ้นได้นะ พอเขาเชื่องเขาคุ้นแล้วก็ ตัวนี้ก็บ่ต้องใช้ครับ ตัวแปรงเกาขน ก็สามารถเอิ้นได้เลยนะครับ ตัวนี้คือกันครับ มาแรกแรกก็บ่แรกนะครับ อยู่กันโดนเติบแล้วก็ฝึกกันเรื่อยเรื่อย แต่ตอนนี้ก็เชื่องแรงครับ เอิ้นได้ นี่ครับ ติดทุกตัวเลย เอิ้นได้ทุกตัว แต่ว่าเน้น สิเน้น ตอนนี้สิเน้นตัวนี้ครับ ลูกชายหล้า ตัวน้อยกว่าหมู่ ต้องฝึกให้เขาคุ้นชินก่อน หลังหลังจะเริ่มเอิ้นได้ ลองผมสิลองเอิ้นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ท้องครับ อีกสามเดือนรอคลอดครับ มิถุนา แต่ว่าคิดว่าน่าจะกรกฎาครับ ถึงจะคลอด น่าจะเลยกำหนด ผึ้งมา มาลูกมา ครับ เอิ้นได้ สาวน้ำผึ้ง ลองเบิ่งนะครับ ไปเอิ้นตัวนี้กันครับ ตัวนี้ก็เอิ้นได้ แม่ถุงทองแม่ลูกอ่อน ทอง มา มาลูกมา ครับ เอิ้นได้ครับ จำชื่อเจ้าของได้พร้อม ถ้ามีกล้วยก็ดีครับ ใช้คู่กันกับกล้วย ถ้าเป็นกล้วยนี่ก็ได้คือกันครับ บ่ต้องใช้คู่กันก็ได้ เป็นกล้วยนี่ยกกล้วยขึ้นเอิ้นเลยครับ ฟ้าวแล่นมาหาเลย หลังหลังมานี่ แค่เห็นถุง เพิ่นคิดว่ามันถุงกล้วย เอิ้นเพิ่นก็มาคือกัน แปรงเป่าขนครับ ครับ ติดใจมายืน ยืนท่าเพิ่นคิดว่าเพิ่นสิเอิ้นเพิ่นอีก อันนี้แม่ถุงเงิน ผสม ซี วาย ศูนย์เก้าหกไป รอ รอตรวจท้อง เงิน เงินมา มาลูกมา เร็วๆ อันนี้กำลังหยอกกันอยู่ ถุงเงิน มา เอิ้นได้เชื่องทุกตัว กำไร กำไรไหม เอิ้นลูกเมียมาแทน นี่น้องกำไรนะครับ อายุแปดเดือน ลูกแม่ถุงเงินกับพ่อออกฟอร์ด ดื้อคักสองตัวนี่ เด็กชายซูโม่กับเด็กหญิงกำไร เด็กชายซูโม่ลูกพ่อแลมโบ้ ที เค ห้าเจ็ดเก้า ลองเบิ่งนะครับ อุปกรณ์ฝึกวัวเชื่อง